และสำหรับช่วงคนดัง Onstage วันนี้นะครับไปพูดคุยกับหนุ่มเจฟซาเตอร์ครับผมที่ล่าสุดเนี่ยคมชัดลึกบันเทิงของเรานั้นนะฮะมีโอกาสสัมภาษณ์หนุ่มเจฟเกี่ยวเรื่องของผลงานใหม่และก็ผลงานอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นรวมถึงสไตล์แฟชั่นของหนุ่มเจฟด้วยตอนนี้เป็นอย่างไรไปอัปเดตกันดีกว่าครับ
ครับผมก็มี Wuju Bakeries เป็นซีรีส์ครับผมแล้วก็มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปนะครับผมแล้วก็อ่าอัลบั้มที่กำลังจะ coming up very soon แล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่เนี่ยอีกสองบินผมสองสองวันผมจะบินไปที่นั่น แล้วก็จะมีโปรเจกต์นี้ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันแต่ว่ายังพูดอะไรไม่ได้มากครับก็มี World Tour คิดว่าน่าจะมีแน่นอนที่ที่เราไปแบบเพราะว่าเราก็อยากจะได้แบบว่าแบบ connect กับแฟนๆจากหลาย ๆ ประเทศอะไรเงี้ยผมก็ตั้งตารอที่จะได้ไป แต่ว่าปีนี้ก็จะมีไปบราซิลก่อน แล้วก็ช่วงปลายปีอาจจะมีหลาย ๆ ประเทศบางประเทศที่เราไปครับผมอ๋อมีมีซีรีส์แล้วก็มีเอ่องานแสดงที่ แล้วก็มีไม่ใช่งานแสดงแต่ว่าเป็นเป็นอยู่ใน part งานแสดงด้วยอะไรเงี้ยอยู่อยู่แต่ว่ายังยังพูดไม่ได้มากครับผมคือมันเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่ง
โอเค
ที่ผมเล่นเล่นกับบาร์โค้ดครับผมเอ่อแล้วก็
อ่า
ไปถ่ายทำที่เกาหลีครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่ไม่กี่คิวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้อินกับโบฮีเมียนอยู่
อุ้ย
ครับผมโบฮีเมียนที่เป็น detail เล็ก ๆ น้อยๆอะไรเงี้ยคือผมจะอินแบบบางบางช่วงเป็นช่วงๆอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าผมเพิ่งกลับจากมิลานมาแล้วก็ อินกับคอลเลกชันของ Valentino ที่เป็น narrative มาก เพราะว่าด้วยความที่ได้คุยกับดีไซเนอร์แล้วเขาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยว่าเขาสร้างมันมาจากนิยายเรื่อง Little Life ซึ่งมีโชว์ด้วยที่เป็นอังกฤษที่เจมส์นอร์ตันเล่นอะไรเงี้ยมันด้วยด้วยความที่มันแบบเอออินอ่ะพอเขาเขาใส่ลงมาในคอลเลกชันอะไรเงี้ยก็เลยแบบช่วงนี้ก็อินกับอันนี้เหมือนกัน